<laughs> ชอบเสียงภาค
0
สลัดพระบีกับ
แอดมิน ทีนี้ถ้าบรรยายไปแล้วมัน
สุโขทัยก็ไม่ได้มา
เสียงมันตีกันครับ
ก็จะเป็นวัดขวางเอกับมณีรัตน์บี
เพราะว่าลำโพงเขา
หนองกดได้แต่
หลายดอกมากครับดูลำโพงที่ตั้งอยู่ด้านหลังนะครับโอ้โหดังมากๆครับแต่ทีนี้ว่า
ตะกร้อ
เขาจะค่อนข้างดังไปเนาะ อ่ะฮะ ชมบรรยากาศแล้วกันครับวันนี้มาหลายจังหวัดมากเลยนะฮะฝีไม้ลายมือดีๆครับอดีตลีกก็มาฮะ
0 1
นี่ก
รัตน์เสิร์ฟยอด็ไปครับก็สวยงาม
หมายเลข 2 นี่ก็จะบอลอุทัยนะครับ
ไปเปิด อีกวันโอ้โหลูกนี้
มาดีๆกันหลายทีมเลยครับวันนี้ได้เห็นฝีไม้ลายมือความเก๋าแต่ละคนเลยนะฮะ
เป็นลูกจังหวะสองนะครับ ตั้งตัวไม่ทันนะครับ พี่ขวัญนะครับ ตัวทำของมณีรัตน์เอ
0 2
นะครับ ชำนาญเสิร์ฟติดเน็ตโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
3 ลูก3 แต้มเลยครับตอนนี้โดนนำไปแล้ว
3 0
PS หนองกด เป็นฝ่ายเสิร์ฟมาครับเสิร์ฟ
ดี
ลูกนี้นะครับสวยงามนะครับ งานนี้เป็นงาน หนัก ของมณีรัตน์เองานหนึ่งนะครับ
4 0เสีย
นะครับขอขอบคุณนะครับที่ให้ข้อมูลนะครับตัวทำของ PS หนองกด
4 1
บอลอุทัยนะครับ สวยงามโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
งานนี้ ที่เมา
1 5
โอ้โห
เสีย1 6
โอ้โห
บล็อกเสีย
สุดยอดเลยนะครับ อุทัยถึงว่า มาไกลจังนะครับฝีเท้า ไม่ใช่เบานะครับ
1 7
อ๋ออดีตตัวเตะนักเรียนไทยโอ้โห มันแน่นะครับวันนี้แต่ก็วัดขวาง โอ้ขวัญเตะวัดเตะโอ้โหสวยงามเลยครับลูกนี้ ชำนาญเปิด เป่าจงโอ้โหไม่ตกอะไรอย่างนี้เรา เอาแล้วเอาแล้วโอ้โห
เสีย ทีน้องกดได้แต้มครับ
มันอะไรครับ
เปลี่ยนส่งครับ เวลาส่งตะกร้อครับ8-1
เกมไม่ได้แป๊บนึง
8-2ดีครับ9-2เปลี่ยนส่งครับ3-9แขนครับโดนแขนครับโดนแขนครับ น้องกดโดนแขนครับ มณีรัตน์ได้แต้ม4-9ส่งต่อครับ5-9เปลี่ยนส่งครับ10-5 พีเอสน้องกดได้แต้มครับ11-5เสีย12-5
ครับ PS เสิร์ฟได้สวยงามนะครับ
เปลี่ยนส่งครับ
เสิร์ฟซ้ายนะครับ PS หนองกรด พบกับ มณีรัตน์เอนะครับ
5-13
พี่ขวัญจะอยู่ได้นานนานเสิร์ฟติดเนตนะครับ
ห้างทองมณีรัตน์อีกแต้มเดียวเกม5-14
สวย เมาตรงวัดเตะโอ้โห
บล็อกเสีย
เตะหนักนะครับ พี่ขวัญตัวนี้นะครับแต่เตะ หนักจริงๆแต่ไม่ค่อยได้เตะนะครับ
6-14
โอ้โห
สวัสดีครับ เปลี่ยนส่งครับ
ลูกนี้สืบยอดได้สวยงามนะครับตัดยอด
14-7เสีย ทางสมรีรัตน์ได้แต้มครับ14-8
โอ้โหลูกนี้ยอดพื้น
เค ครับจะได้ผลปรากฏว่า พีน้องกดเอาชนะมณีรัตน์15-9ในเวลาพักครับ
ช่วงนี้เป็นช่วงพักเซตนะครับ ก็คอมเมนต์ทักทายพูดคุยกันได้นะฮะช่วงนี้จะเบาเสียงนิดนึงครับแต่ในระหว่างแข่งเสียงที่กองบริการดังมากฮะ เลยไม่กล้าบรรยายครับกลัวเสียงจะตีกันแล้วเดี๋ยวจะฟังไม่รู้เรื่องนะครับ
หมดเวลาพักครับนักกีฬาลงสนาม
นะครับ ทีมที่แพ้นะครับ คณะกรรมการได้ตัดสิน
เซตที่สอง
ว่า จะต้องมาจับฉลากใหม่ที่
ทีน้องกดเป็นฝ่ายส่งก่อน นักกีฬาพร้อม 0-0
น้องกดเสือไม่ข้ามนะครับ
ทางตามมือรับได้แต้มครับ
ครับพี่ฤชากองอำนวยการภาคตะกร้อไม่สนุกเลย
0-1
สืบโดยสลาวุธนะครับสืบ
ทีนี้
เปิดนานเปิดครับ
เรา
มีเมายกขวานเตะโอ้ยสวยงามนะครับ
บล็อกเสีย
เตะเมื่อกี้นี่แกไม่ค่อยได้เตะเลยนะครับ พอรับลูกสืบแล้วไม่ได้ ครับเตะที่สองดูสิครับม
0-2
ณีรัตน์เอจะทำยังไง เพียรน้องกดมาจากอุทัยสืบปัดยอดมาขวัญเล่นเองสามลูกโอ้โหนะครับสวยงามแต่ก็ยังไม่ดีพอนะครับเตะไม่ข้ามจากไทย
เสียเป็นส่งครับ
เพราะว่างานนี้เจ้าภาพไม่ได้ติดต่ออะไรผมมานะครับพอดีเจ้าบอยนะครับเจ้าบอยท่าเรือ
อะไร
มาแข่งงานนี้แล้วก็ชวนผม ติดรถมาก็เลยอยากจะ มาถ่ายตะกร้อดีๆนะครับให้พี่น้องได้รับชมและเผอิญว่ามาแล้ว ทางเสียงกองในการเขามีการพากย์การบรรยายก็เลยจะ
2-1
มณีรัตน์เอเป็นฝ่ายส่งนะครับ
ไม่บรรยายควบคู่นะครับ ขออนุญาตนะฮะแต่อย่างน้อยเราได้ดูเกมตะกร้อมันๆครับ
เสิร์ฟนานปัดยอดเข้ามา ลูกอ้าวโห ตุกลิกตุกลิกเอาแล้วครับจง เจอหัวโอ้โห น่าเสียดายนะครับลูกนี้ นะครับสมแล้วครับที่มาจากสุโขทัย อุทัยนะครับ
2 เท่า
หวันจะโยนให้นานเสิร์ฟโอ้โหสวยงามนะครับลูกนี้ สองอกสองใจนะครับแต่ของ PS หนองกดนะครับจะปล่อยออกหรือไม่ปล่อย นะครับ
3-2
วันนี้ราจะเป็นฝ่ายส่งนะครับ หวันโยนมา ยอด ทำไมครับแต่โอ้โห
บล็อกเสีย
ติดบล็อก นะครับแต่ออกนะครับโดนบล็อกออกไป
เปลี่ยนส่งครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ลาสวัสดีครับ
3 เท่า
PS หนองกดนะครับเป็นฝ่ายส่งถือโอ้โห วงสวยนะครับแต่ว่าลูกนี้ไม่ผ่านตะข่ายนะครับ
3-4
PS หนองกดเติม ติดนิดอีกแล้ว เกิดอะไรขึ้นวะ นะครับ
3-5
PS หนองกดเสิร์ฟ ปัดโอ้โห
เปลี่ยนทรงครับ
สามลูกครับ ติดตาข่ายหมดเลย มณีรัตน์เอจะเป็นฝ่ายส่งบ้างครับ3 ลูก
6-3
ขวัญโยนให้เมา เอ้ยขวัญโยนให้นานนานเสิร์ฟโอ้โห
เสียครับ
แรง แต่ออก
6-4
ครับตอนนี้สูสีนะครับเซตที่2อำนาจเซตแรก ทีม PS หนองกดนำไป1เซตแล้วแต่ข้ามมาออกนะครับ
เสีย
เซตที่2มณีรัตน์เอ ยังเป็นฝ่ายนำอยู่นะครับตอนนี้ จะยืดเยื้อ 3 เซตหรือเปล่า
ตะกร้อครับ ขอตะกร้อเลยครับตะกร้อ
ขอนะขอตะกร้อเลยครับ
7-4
เมื่อกี้เซตแรกนะครับมณีรัตน์เอยังเล่นไม่เข้ากันตอนนี้เริ่ม เข้ากันได้แล้วนะครับชำนาญซื้อมาแบ็คเปิด1 2 ลงเตะปั๊บโอ้โหลอดบล็อกนะครับ
บล็อกเสีย เปลี่ยนทรงครับ5-7 6-7 เสียโดนแขนครับ ห้างทองมณีรัตน์เอได้แต้ม
เอาแล้วนะครับอะไรจะเกิดขึ้นได้นะครับ
5-8
PS น้องกดเป็นฝ่ายสืบนะครับมาจากอุทัยสืบปันยอดโอ้โห
เสีย
สวยงามนะครับ ลูกนี้ ฝีมือจริงๆครับหลอกซะสนิทเลย ขนาดเป็นยังหลอกขนาดนี้แล้วจะตายจะขนาดไหนเนี่ย มณีรัตน์เอจะเป็นฝ่ายส่ง
8-7
ครับสูสีนะครับ แต้มต่อแต้ม หวันโยนให้ชำนาญเสริมปัญญอดนะครับจะออก
เสีย
จะเอาคืนจะเอาคืน
8 เท่า
แต่เท่ากันแล้วครับ เสริมปัญญอดมา1 2 ชงโอ้โหไกลๆเอาแล้วครับเป็นทีของ มณีรัตน์โอ้ย
เสีย
มันแข่งกันชงหรือไงเว้ยสองทีมเนี่ย โอ้โหทรมานตัวเตะทั้งคู่ คิดว่าจะได้ฟรีๆแล้วมณีรัตน์
8-9
เอาแล้วนะครับ มณีรัตน์เอเป็นฝ่ายสืบชำนาญสืบมาสวยงามเปิดเอียบโอ้โหเปิดได้พี่เมาชงสวยงามหวัดใจโอ้โห
บล็อกเสีย
โอ้โหลูกนี้
ห้างทองมณีรัตน์ได้แต้มครับเปลี่ยนส่ง
เตะหนักจริงๆนะครับขวัญนะครับ ถ้าโดนเบาๆนี่ล่วงได้เลยนะครับ อย่าเผลอไปเตะเมียก็หรอก
9 เท่า
เอาละครับสูสีนะครับ PS หนองกดเป็นฝ่ายส่งสืบปัดยอดมาเมาเปิดได้1 2ชุบชุบไก่เก้าโอ้โหมึงจะไปตรงขนาดนี้นะ
เสีย
หวันบอกโอ้โห โอ้ยอยากชงอย่างนี้3ลูกบอกเลิกพอเหอะ ไม่ไหวแล้ว ทำไมทีม หัวลากไม่ได้หัวโยกได้เลย
นักกีฬาพร้อม 10 9
นะครับ PS หนองกด เติมโอ้โหลูกนี้
ออกครับ
ออกนะครับกรรมการบอกออกแต่แกเสิร์ฟได้คมมากแล้วครับลูกนี้เสิร์ฟซ้ายลูกพุ่ง เขี่ยเน็ตไปเลยนะครับ
10 เท่า
10 เท่ากัน สายขวาปั๊บโอ้โห
เปลี่ยนส่งครับ
ความเร็วของลูกนะครับ เปิดไม่ทันนะครับสลัดออกไปเลย
ในเวลาเส้นหลังครับทีม ห้างทองมณีรัตน์เอ ขอเวลานอกครับ
นะครับตอนนี้ ในส่วนของมณีรัตน์เอนั้นแพ้ไป1เซตแล้วเซตนี้ จะแพ้อีก คงจบนะครับ ยังไงก็ เต็มที่ นะครับ คุยกันดีมันเป็นยังไง
หมดเวลาพักครับนักกีฬาลงสนาม เปลี่ยนส่งครับ นักกีฬาลงสนามครับ10 11
เดียวนะครับมณีรัตน์ตามอยู่10 11เติมปัดมาครับบอลเปิดลงเตะติดโอ้โห
บล็อกเสีย
เตะทั่วบล็อกนะครับอย่างนี้ กระโดดสูงมากนะครับ สูงแรง PS หนองกด นะครับมาจากอุทัย มาไกลนะครับ
10 12
มณีรัตน์เอจะทำยังไงนะครับยังตามอยู่2แต้มเติมเข้ามาด้วยนั้นเปิดบอล มือสามลง โอ้โหลูกนี้
เสีย ส่งต่อครับ
ส่งผิดจุดไปหน่อยนะครับเตะไม่ได้
11 12
มณีรัตน์เอตามขึ้นมาแล้วครับ11 12เติมโดยชำนาญปั่นย้อน1 2 ทุ่ม ปั๊บอย่างนี้ก็เตะสิครับ
เป็นที่เป็นส่งครับ
บล็อกไม่ทันนะครับ เป็นการเตะกินเปล่าไปเลยนะครับลูกนี้ ฝ่าย PS หนองกด จะเป็นฝ่ายส่งบ้างนะครับ
13-11
31นะครับสูสี ถือซ้ายซ้ายผ่านโอ้โห คมจริงๆนะครับ
หนองกดได้แต้มครับ นักกีฬาห้างทองมณีรัตน์อีกแต้มเดียวเกมครับ
ถ้าแกสืบถ้าผ่านถ้าข้ามนี่ถือได้เลย
14-11
90% แต้มแกแน่นอนสืบปันยอดโอ้โห
เกม
ศาสตร์ศิลป์
ครับผมปรากฏว่า
ขอเสียงปรบมือกับนักกีฬาทั้งสองฝ่ายนะครับ
ทีมหนองกดเอาชนะห้างทองมณีรัตน์ไป2-0 เซตในเวลาสัมผัสเลยครับ